นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เอวันเตอัญญมัญญังสัมโมทนิยังคถังกเถนเตโส สโกเทวราชาจินเตเตยังเวสสันตระมหาราชาหิโยชูชกัสสะปัทวิง อุณาเทตวาธารเกยธาสีธานินังโกจิหีนาปุริโสปสังกมิตวา สัพพรคณสัมปนังศีลวติงมัตถิงยาจิตวาราชานังเอกกังกตวามัตถิงกหิตวา ข้าเจยตโตเอสานาโตนิปัจจโยภเวยะ ยันโนนาปรามณวันเนนะนังอุปสังกมิตวามติงยาจิตวาปารมิกุตัง ขหาเปตวากาตเจยวิชนียังกตวาปุณตังตัสเสวะทัตตวาคมิสติเต ธัมมะถังปกาเสนโตสัทธังหาตโตรัตยาวิวัสเนสุริยสุขมนังปฏิสกโก รามณวันเนนะปะโตเนสังทิสถาติ กาจินุโปโตกุสรังกจิโปโตนามยัง กจิวันเชนยาเปทากาเจมุรปราปหูกจิทังสาจะมะกาสา อาปเมวสริงสปาวเนปารมิขากินเนกจิหิงสานวิชติเต กุสรันเจวโนพระเมโทพระเมนามยัง อาโทวันเชนยาเปมะอัตโทมุรปราปหู อาโททังสาจามกสาปะเมวะสิริงสปา วะเนมิครคากิเนหิงสามหังนวิจเต สัตโนมาเสวะสตังอรัญเยสวิโสกินางอิทังปิตุติยังปัสสามิ รามนังเทวานิกางอาทายเวรวังทันทังทาเรนตังอจินิกิปัง สวกตันเตมหาพระเมอโทเตอตุรากตังอันโตปวิสาปัตตันเตปาเทปักหาริยสุเต เตนะทุกานิปิยารานิมาตุเกกาสมาริโยปรานิคุตกาปานิปุญจพระเมวรังวรังอิทัมเปปานิยังสีตัง อาปตังกิริคัพราตโตปิวะมหาพระเมสเจตวังภิกังกสีเต อาตตวังเกนวันเนนะเกนวาปนเหตุนาอนัปปตโตติปหารายังตาเมยคหิปุจิตโต เต ยะถาวาริโวปุโรสภะกรังนักขิยันเต เอวันตังยาจิตาคันจิงปุริยาเมตยาจิตโตเต ทาธามินะวิกัมปามิยังมังจิยาจสีปรามนาสันตังนภิกุยหามิทาอทาเนเมรมะเตมโนเตตมะตังปะกาเสนโตสตาหา มาเทเทกอิตวานุตกัสสากมันทรงพระมนัสสะอัฏฐาทานังสเวนังรัตวัตโนตถาติยังปิงสนกังตถาติโรมหังสนัง วาติงปริจัสชันตัสสะเมตเนสมะกัมปทาเนวสามัติภคุตินาสันติยตินโรทเต เปกเตวัสสตุนิยายสชานาติยังวรันติโกมาริยสังปริยาสามิโกมะอิสโร ยาสาสิเจตัสสานังทัจจาวิกิเนยะเนยวาติตมะทังปกาเสนโตสตาหา เตสังสังกัปปะมัญญายเทวินโทเอตัมปรเวสเพจิตาเตปัจจุหาเยติปาจเยมนุสานินทาทิตา เตปทเวสโตเตติติทิวังคโต สมันตาวิชุตาโคคินังวาปฏิสุตาตัสสะเตอนุโมทันเต คุโพนารถปาปตาอินโทจาพระมาจัจจปชาปฏิจา โสโมยโมวสวโนจาราจาสเพเทวานุโมทันเต ทุกรังอิกโรติโสตุทตังตถามานานังทุกรัง กามกุปตังอสันโตนานุกุปันติสตังตัมโมตุรันวโย ตัสมาสตัญจาสตัญจนานาโหติโตคติยสันโตนิรยัง ยันติสันโตสกัปรายนายเมตังกุมาเรยตถาปริยังรัถาวเนวสัง รามยานามโนกัมมัสสะเขเตตังวิปัจจุเต ทัตามิโปโตปริยังมติงสัพพังกโสปนังตะวันเจวมติยาฉันโท มาติปตินาสหายตาปโยจะสังโฆจะอุโพย สมานวันนิโนเอวังตัวจมติจาสมานะมานะเจตสะวรุเตตาอรัญญสมิงอุโพย สมาตาสเมกติยาโกตสัมปนาทุชาตามาตุเปติโต ยะถาปุญญานิกยราตาตทันตาปุราปุรันเตสโกมัสมิเทวินโทกโตสมิตวสันติเกวรังวรัตวตัสโสราชิเสวเรอตตถามิเตเตวรัญจเมอโทสกาสัพภูตานามิสระ ปีตามังนโมตยะอิโตปตังสกังกรังอาสเนนิมันเตยะปะทะเมตังวรังวเร ปุริสาวตังนโรจยังอเปกิปิสการกังวาจังวัธรรมาโมเจยังทุติเอตังวรังวเร เยวตาเยจหทาราเยจมัจจิยโปริสา มะมะเมวปะชีวยงตติเยตังตติเยตังวรังวเร พระธารังนกัจเชยังสทารปัสสุโตสิยังที่นางวสังนกัจเชยังจตุเถตังวรังวเร ปุโตเมสกชานเยธาโสจติคายุโกติยาธัมเมนสิเนปตเวงปัญจเมตังวรังวเรตโตรัตยาวิวัสเนตุริยสุขมนังปเตทิปยาปกาปาตุปะเวยงชตเมตังวรังวเร ทัตโตเมนะปิเยตตโตนานุตตเปยหังทตังติตังปัสสาตยังสตเมตังวรังวเร อิโตมุจจมานะหังสักขะคามิวิเศษโกอนิวัตติตตวสาธเมตังวรังวเรเตตมัตถังปกาเสนโตสัตหา ตัสสตังวัจนังตุตวาเทวินโตเอตัมภรเวอาจรังวัตเตตโตปิตาตังตตุเมสเตอิทังวัตตวานมะกวาเทวราชาสุชัมปเตเวสันตรสวรังทตวาสกยังอปกเมเต สกปะปะคาถานิธิตา ณบัดนี้ อาตมาภาพจะรับประทานวิสัชนา พระสัทธรรมเทศนาในเวสสันดรชาดกสักกบัพกัณฑ์ที่10เสิร์ฟอนุทนทิเทศนาต่อไปเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ดำเนินความตามกระแสวาระพระบาลีดังต่อไปนี้ เอวันเตสวนยมันยังสัมโมทิยังกถังกเถนเตสุ ปาเมื่อบรมคติยาบดี คือพระเวสสันดรราชฤาษีและพระนางมัทรีกัญญา ทรงสั่งสนทนากันในสัมโมทยกถา ดังวิสัชนามาแล้วในการมัทรีด้วยประการฉนี้ สโกเทวราชาครั้งนั้นท้าวโกสีสักกรินทรเทวราชมาทรงวัจนาการเห็นเหตุการณ์แจ้งประจักษ์แล้วจึงทรงพระดำริว่า อยังเวสสันดรมหาราชาพระเวสสันดรมหาราชผู้พระราชฤาษีพระองค์นี้ เมื่อวันวาน ได้ทรงยางมหาปัตตภีให้หวาดหวั่นไหว บริจาคพระราชบุตรให้เป็นทานไป ก็บัดนี้ถ้าหากว่ามีบุรุษเลวทรามผู้ใดเข้าไปทูลขอนางพญามัทรีผู้เป็นพระอัครมเหสี พาพระนางไปเสียทิ้งพระองค์ไว้แต่ผู้เดียว พระองค์ก็จะทรงเป่าเปียวนาถา หาผู้จะกระทำวัดปฏิบัติไม่ได้อย่ากันนั้นเลย เราจะแปลงเพศเป็นพราหมณ์เข้าไปทูลขอนางพญามัทรีเสียก่อนให้พระองค์ได้ทรงมาเป็นทานบารมีและจะถวายคืนแก่พระองค์โดยให้ทรงรับปฏิญญาณว่า จะไม่พระราชทานให้ใครต่อไป ครั้นท้าวสัสนัยทรงจินตนาการชนี้แล้วก็ได้เสด็จไปยังพระอาสมของพระเวสสันดรราชฤาษี ในเวลารุ่งอรุโณทัยวันต่อมาตามถังประกาศเสนโต องค์สมเด็จพระบรมศาสดาจะทรงประกาศเนื้อความนั้นให้ปรากฏ จึงได้มีพุทธพจน์ตรัสเป็นบาทพระคาถาว่า ตโตรัตยาวิวัสเนตุริยสุขมนังปฏิ สโกพรามณวันเนนปาโตเนสังอธิสัทธะดังนี้ความว่า ลำดับนั้นพระรุ่งสางสว่างแล้วพระสุริโยไทยไขส่องแสงรัศมี ท้าวโกสีสักกะเทวราชก็ทรงแสดงพระกายปรากฏแก่พระเวสสันดร และนางพญามัทรีแต่เวลาเช้าได้เพศแห่งพราหมณ์ดังนี้ ปฏิสันธารังกโรนโต ขันธาโกสีเสด็จมาถึงพระอาสมแล้วเมื่อจะทรงกระทำปฏิสันถารจึงตรัสเป็นบาปพระคาถาว่า กเจนุโพโตกุตรังกจิโพโตนามิยังกจิอุนเชนับยาเปตกจิมุรบราพหูดังนี้เป็นต้นแปลความว่าข้าแต่พระเวสสันดรราชฤาษีพระองค์ยังทรงเป็นสุขสำราญปราศจากโรคอยู่หรือเป็นประการใด ถ้ามูลปราผลไม้ก็ยังมีมากพอได้อาตมาอยู่หรือ เหลือบยุงบุ้งร่านเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายตลอดจนมฤคภัยนาราป่าไม่มาเบียดเบียนพระองค์ให้ทรงรำคาญหรือพระพุทธเจ้าข้า เอวังวุเตเปียมหาสัตโต เมื่อท้าวโกสีตปฏิสันฐานดังนี้หนอพระชินสีก็ตรัสตอบว่าพรามณะดูก่อนมหาพราหมณ์ตั้งแต่เรามาบำเพ็ญพจน์อยู่ในสถานที่นี้โรคภัยสิ่งใดก็ไม่ได้มาเบียดเบียนทั้งหมู่ปราหารก็หาง่ายไม่ขัดสนทั้งสัตว์ร้ายที่เกินก่อนอยู่ในราวป่าก็ไม่ได้มาเบียดเบียนเราให้เดือดร้อนเลย แต่เมื่อพระองค์จะตรัสถามถึงเหตุที่พราหมณ์มาสู่สำนักของพระองค์ จึงตรัสเป็นบาทพระคาถาว่า อัตตาตวังเกนวันเนนะเกนวาปนะเหตุนา อนุปัตโตติปรหารัญญังตังเมยไขปุจิโตดังนี้แปลความว่า ดูก่อนพราหมณ์ท่านอุตสาหคมนาการมาจนถึงป่าใหญ่นการครั้งนี้ โดยท่านไม่จิตจำนงประสงค์สิ่งอันใด ขอท่านจงบอกเราอย่าเกรงใจนการบัดนี้เถิด อาตานังสกโกลำดับนั้นท้าวโกสีสกรินทรเทวราชได้แปลงเพศเป็นพรามา เมื่อจะทูลขอนางพญามัทรี จึงทูลอ้อมค้อมยกยอก่อนโดยกล่าวเป็นบาปพระคาถาว่า ยะถาวาเรียวปุโรสัพพกาลังนักขียติ เอวันตังยาจิตาคันถิงภริยังเมเตยาจิโตดังนี้แปลความว่า พวกแม่น้ำใหญ่ทั้งห้ามีแม่น้ำคงคาเป็นต้น ซึ่งเต็มเปี่ยมอยู่เป็นนิรันดรไม่ได้รู้บอกพ้องเหือดแห้งไปฉันใด น้ำป่าเรือไทยพระองค์ก็ทรงเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธา ในการบริจาคไม่มีเวลาพ่องฉันนั้น เมื่อยาจกทั้งหลายมาถึงแล้วพระองค์ย่อมทรงยินดีในการบริจาคทานที่ข้าพระเจ้าอุตสาห์คมนาการมาครั้งนี้ก็โดยหวังจะขอพระมัทรีผู้เป็นพระอัครชายาขอองค์ทรงพระเมตตาพระราชทานแก่ข้าพระเจ้าโดยเถิดพระพุทธเจ้าข้า เอวังวุเตเปียมหาสัตโตมทาโกสีจึงแปลงเพศเป็นพราหมณ์มาทูลขอนางพญามัทรีดังนี้พระเวสสันดรราชฤาษีผู้มหาสัตว์ไม่ได้ตรัสปฏิเสธว่า เมื่อวานนี้เราก็ได้ให้สองกุมารผู้เป็นลูกรักแก่พราหมณ์ไป เมื่อให้นางพญามัทรีแก่ท่านในวันนี้อีกเราก็จะอยู่ผู้เดียวไม่มีใครปฏิบัติรักษา เราให้แก่ท่านไปกระไรได้พระองค์ไม่ได้ตรัสปฏิเสธดังนี้ก็มีพระทัยยินดีโสมนัสตาสัทธวิกังทเปนโตวิยะเปียปานประหนึ่งว่าบุรุษผู้ยากจนเข็นใจ มีผู้เอาถุงทรัพย์พันหนึ่งมายื่นให้เหนือมือก็ปานกัน เมื่อองค์จะทรงแสดงความยินดีในการบริจาคทารทานครั้งนี้ให้ปรากฏแก่พราหมณ์นั้นจึงตรัสเป็นบาปพระคาถาว่า ทัทามินวิกรรมปามิยังมังยาจสิพรามณะ สันตังนปฏิคุยหามิทาเนเมระมะเตมโนดังนี้แปลความว่าพรามณะดูก่อนพราหมณ์ ท่านอุตสาห์ติดตามมาขอนางพญามัทรี ผู้เป็นมเหสีแห่งเราเราก็จะให้ เราไม่ได้หวั่นไหวย่อท้อในการบริจาคทาน เรามีทานวัตถุสิ่งใด เราไม่ได้ซ่อนเร้นปิดบังไว้ด้วยตนีเลยพราหมณ์เอ๋ยเพราะเหตุว่าใจของเรานี้ยินดีแต่ในการบริจาคทานครั้นตรัสดังนี้แล้วพระเวสสันดรราชฤาษีก็ทรงจับข้อพระหัตถ์พระนางมัทรี วางลงเหนือมือพราหมณ์และทรงจับคนเทียนเต็มด้วยน้ำอย่างลงในทันใดพร้อมกับมีพระวาจาตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ เจ้ามัทรีนี่เป็นที่รักใคร่ของเรานักหนาแต่ถ้าว่าเรารักใคร่พระภริยานั้นยิ่งกว่าเพราะฉะนั้นเราจึงตัดใจให้ภริยาเป็นทานเพื่อหวังพระโพธิญาณเป็นที่ตั้งขอธาราทานของเราครั้งนี้จงเป็นปัจจัยสำเร็จแก่พระโพธิญาณเถิดเมื่อองค์ทรงบริจาคธาราทานดังนี้มหาปาตภียกรรมนาถหวาดหวั่นไหวเป็นมหัศจรรย์ฝ่ายพระนางมัทรีเจ้านั้นก็ไม่ได้ทรงโศกเศร้าเสียพระทัยกับทรงอนุโมทนาโดยธาราทานของพระราชสามีพูดตามปิเอตังเพราะเหตุนั้นพระตถกถาจารย์เจ้าจึงได้กล่าวเป็นบาทพระคาถาไว้ว่า ชาริงกนาที่นางทีตังมะติงเจวปฏิปตัง จัจจมาโนนจินเตติโพธิยาเยวกรณาดังนี้เป็นต้น แปลความตามพระบาลีนิพนธ์คาถานี้ว่าสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสกับพระสารีบุตรว่าครั้นเมื่อเราเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรนั้นเมื่อบริจาคบุตรชื่อว่าชาลีและธิดาชื่อว่ากันหาและครภริยาชื่อว่ามัทรีให้เป็นทานจะได้เสียดายก็หาไม่ได้เพราะเราปรารถนาพระโพธิญาณบุตรธิดาและภริยาของเรานั้นไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นที่รักใคร่ของเรานั้นหาไม่ได้ แต่ว่าพระสัพพัญญุตญาณนั้นเป็นที่รักใคร่ของเรายิ่งกว่าบุตรภริยาร้อยเท่าพันทวีเพราะเหตุฉะนี้เราจึงได้บริจาคบุตรภริยาให้เป็นทานดังนี้อาตามหาสัตโต ลำดับเมื่อพระมหาสัตว์ทรงพระราชทานพระนางมัทรีแก่พราหมณ์ครั้งนั้น องค์มาทรงพระดำริว่านางพญาจะคิดประการใดในครั้งนี้จึงทรงทอดพระเนตรดูพระพักตร์ของอัครมเหสี ฝ่ายนางพญามัทรีเมื่อจะทรงเทาบรรเทาความแคลงพระทัยของพระพัสดาจึงเปล่งเสียนาฏวาจาเป็นบาทพระคาถาว่าโกมารียัสสหังปริยา สามิโกมะมะอิสโร ยะสิเฉตัสสะมังทัชชาวิกีนยะอนยวาดังนี้แปลความว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐข้าพระบาทมัทรีนี้ ได้เป็นภริยาของพระองค์มาพระองค์ได้ชื่อว่าเป็นสามีมีสระแก่ตัวของข้าพระบาทพระองค์ทรงมุ่งมาที่จะประทานข้าพระบาทได้แก่ผู้ใด ก็ขอจงพระราชทานแก่บุคคลผู้นั้นหรือทรงปรารถนาจะซื้อจะขายแม้จะฆ่าเสียตายก็ย่อมจะทรงกระทำได้ตามพระประสงค์ของพระองค์ทุกประการ อาทาสโกลำดับนั้นท้าวโกสีสักกรินทรเทวราชเมื่อทรงทราบวาระน้ำจิตอันประกอบด้วยศรัทธาแห่งกษัตริย์ทั้งสองพระองค์ว่าทรงมีพระราชศรัทธาแก่กล้าเสมอกันไม่ได้ย่อหย่อน เมื่อจะทรงสรรเสริญซึ่งพระมหาสัตว์เจ้าจึงตรัสว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐข้าศึกคือมัจฉริยะความตระหนี่อันจะกางกั้นแต่แก่ทิพยสมบัติและมนุษย์สมบัติพระองค์ได้ทรงกำจัดทรงชนะแล้วทั้งสิ้น จนมหาปฐพีกัมปนาตหวาดหวั่นไหวกึกก้องสะเทือนสถานไปถึงสวรรค์ทุกชั้นฟ้า เทวดาผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายย่อมพากันอนุโมทนาสรรเสริญว่าพระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ยากที่บุคคลอื่นจะทรงกระทำได้ทรงให้สิ่งที่ยากที่บุคคลอื่นจะให้ได้ผู้อื่นย่อมกระทำอย่างพระองค์ไม่ได้ ธรรมของสัตบุรุษทั้งหลายเช่นพระองค์นี้ ผู้อื่นประพฤติตามได้ยากเพราะว่าธรรมของอสัตตบุรุษและของสัตตบุรุษทั้งหลายนั้นย่อมแตกต่างกันอสัตตบุรุษย่อมไปนรกส่วนสัตตบุรุษทั้งหลายย่อมไปสู่สวรรค์เป็นเที่ยงแท้ การทรงบริจาคพยบทและภริยาทานของพระองค์นี้จะเป็นยานพาหนะอันประเสริฐนามองค์ให้ทรงประสบซึ่งมนุษย์สมบัติและสวรรค์สมบัติและจะเป็นปัจจัยแก่พระโพธิญาณในอวสานกาลเป็นเที่ยงแท้ และเมื่อพระองค์จะถวายคืนซึ่งนางพญามัทรีท้าวโกสีจึงตรัสว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐข้าพเจ้าขอถวายคืนนางพญามัทรีผู้มีพระรูปงามพร้อมคืนแก่พระองค์เพราะว่าพระองค์เท่านั้นเป็นผู้คู่ควรแก่พระนางมัทรี และพระนางมัทรีก็คู่ควรแก่พระองค์ด้วยทั้งสองพระองค์พระทัยประกอบด้วยศรัทธาเสมอกันเมื่อสองพระองค์ได้ทรงพลัดพรากจากพระพาราแล้วก็ขอจงเสด็จประทับบำเพ็ญกุศลอยู่ในป่าโดยความสุขสำราญปราศจากสัพพภัยเถิดพระพุทธเจ้าข้า ท้าวโกสีถวายคือนางพญามัทรีแด่พระมหาสัตว์แล้วมาจากพระราชทานพรให้และเมื่อจะทรงจะแสดงพระองค์ให้ปรากฏชัดแก่พระกษัตริย์ทั้งสองพระองค์จึงตรัสว่า ราชิสีข้าแต่เวสสันดรผู้พระราชฤาษี ข้าพเจ้าคือท้าวสักกะ ผู้เป็นจอมแห่งเทวดาทั้งหลายได้มาถึงสำนักของพระองค์ครั้งนี้ ก็เพื่อจะถวายถึงพระพรอันประเสริฐ8ประการแต่พระองค์ทรงประสงค์อิทธิบูรณ์ผลสิ่งใด ขอจงตรัสบอกแก่ข้าพเจ้าไปณการบัดนี้เถิด ตาโตโพธิสัตโตวรังคันหันโต ลำดับนั้นเมื่อเวสสันดรบรมพงศ์โพธิสัตว์เจ้า จะทรงรับพร8ประการจากท้าวมกวรเทวราชจึงทูลขอเป็นบาปพระคาถาว่า วรัญเจเมียโทสักกะสัพพภูตานามิสระปีตามังอนุโมเทยะอิโตปตังสกังครังดังนี้เป็นต้นแปลความว่าข้าแต่ท้าวสักกะเทวราชผู้บรรยายพระสรรพสัตว์ทั้งหลายขอพระองค์จงทรงพระราชทานพรทั้ง8ประการดังต่อไปนี้แก่ข้าพเจ้า ปะธรรมังวรังก็คือพระพรเป็นประถมนั้นขอให้พระราชบิดาของข้าพเจ้ามีพระทัยยินดีเหือดหายความโกรธและมาเชื้อเชิญให้ข้าพเจ้าไปครอบครองราชสมบัติดังการก่อนทุติยังวรังพระพรเคารพสองนั้นขอให้ข้าพเจ้ามีใจประกอบด้วยเมตตากรุณา ไม่คิดเบียดเบียนบิดาผู้อื่นขอให้ได้ปล่อยนักโทษผู้จะต้องโทษประหารผลาญชีวิตให้พ้นภัยตติยังวรังพระพรเคารพสามนั้นขอให้คนทั้งหลายทั้งแก่หนุ่มและกลางวัยได้พึ่งพาอาศัยข้าพเจ้าอยู่เป็นสุขเป็นนิรันดร จตุถังวรังพระพรเคารพที่สี่นั้นขออย่าให้ข้าพเจ้านี้มีจิตยินดีด้วยภริยาของผู้อื่นขอนิยมชมชื่นแต่ภริยาของตนขออย่าให้ข้าพเจ้าตกอยู่ในอำนาจแห่งหญิงทั้งหลาย ปานจามังวรังพระพรเคารพห้านั้นขอให้ข้าพเจ้าได้ประสบพบพระลูกรักทั้งสองที่พลัดพรากจากไป ขอให้พระลูกรักมีพระชนมายุอยู่ยืนนานและขอให้พ่อชาลีราชกุมารได้ครอบครองราชสมบัติโดยธรรมชาตมังวรังพระพรเคารพหกนั้นเมื่อข้าพเจ้ากลับถึงพระนครศรีพีแล้วขอให้ฝนแก้วเจ็ดประการตกลงมาในเวลารุ่งเช้าและขอทิพยโภชนาหารทั้งหลายจงบันดาลมาเกิดมีแก่ชาวพระนครศรีพีทั้งหลายสัตตมังวรังพระพรเคารพเจ็ดนั้นเมื่อข้าพเจ้าบริจาคทานนั้นขอให้ไทยธรรมวัตถุรู้จักหมดสิ้นไป และขอให้พระเจ้ามีจิตเลื่อมใส อย่าได้คิดเสียดายเมื่อภายหลังอัตมังวรังพระพรเคารพแปดนั้นเมื่อข้าพเจ้าดับขันสิ้นชีวิตจากชาตินี้ไป ขอได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตครั้นจุติมาเกิดในมนุษย์แล้วขอให้ข้าพเจ้าได้สำเร็จแก่พระโพธิญาณขอท้าวมกวรโปรดพระราชทานพระพรทั้งแปดประการนี้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ตัสสะตังวจนังทุตวา ปามุตเดชพระสักกรินทรเทวราชได้ทรงตรัสคำขอพรแปดประการท้าวมกวรก็ทรงประกาศทรงประสาทให้ดังพระทัยประสงค์พระองค์ทรงประทานโอวาทมิได้ตรัสพระเวสสันดร ทรงประมาทแล้วก็เสด็จนิวัฒนาการกลับอย่างทิพยนิวาสถานดาวดึงสวรรค์ด้วยประการฉนี้ อาตมาภาพรับประทานวิสัชนา พระสัทธรรมเทศนาเวสสันดรชาดกสักกบัพกัณฑ์ที่10พอสมควรแก่เวลาขอยุติเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้